พอแล้วบ่
นมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการครั บ
เอาเจริญพรทุกๆคน
เป็นไดสามระวังหน้า
จักแล้วก็เพิ่นว่าสามระวังหน้าก็เท่านั้นตัว
ฟันแรก เนาะ
เต็มๆครับฟันแรก
ฟันแรกผู้หญิงสามคน
ครับ ครับ
เอาไข่มาถวายเก้าหน่วย
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่า มืองานค่อยเอาสาม
มืองานค่อยเอาสาม
โต
สาม สามมาแท้
ครับ สามมา
สามมาอีหลีโอ้น้ำซ้ำบ่น้ำเนาะมือสุดท้ายอีหลีเอาหรอนี่ยังว่าสามระวังหน้าอีก
ครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น สามระวังหน้าเนาะ แต่ว่า พระอาจารย์เว้ามือนั่นก็บอกว่าจังซี่ดิ ที่ถามว่างานสิเริ่มประมาณจักโมงเพราะ FC เพิ่นสิได้มาทัน เพิ่นสิได้มากะเวลามาถูกว่าสิเป็นโรงของโรงทาน ก็9 โมง ประมาณ9:39
นั่นเห็นบ่ ผู้มาจับใจความตรงนี้ก็ถือนำหม่องนี้
ครับ
ผู้จับใจความถวายไข่มียิ่งมาถวายไข่สามคนก็ถือนำมียิ่งอีก โอ้แต่ว่าอาจารย์นี่แล้วมันแบบมาเน้นพี่เนาะแต่ว่า30นี่ เป็นตาสั่งบ่ขยับมาหน่อยนึง มึงดูขยับมาไว้ทางหน้า
ครับ
สามอยู่สามระวังหน้า
เออ
เพิ่นกำลังสิบอกว่า30น่ะมันสิมาอยู่ทางหน้าหรือจังไดก็บ่จักไอ้ศูนย์นี่ศูนย์กับสามนี่สิมาอยู่ ทางหน้าเด้อศูนย์สิว่าจังซี่บ่หรือจังได
เพิ่นก็บอกเป็นในๆอยู่ดีเนาะ
ระวังหน้านี่นะ
ครับ 30
ก่อนเลขสิออก เพิ่นมาเห็นบ่เพิ่นว่าติดสามเห็นบ่
ครับ
บัดนี้มื้อต่อมาอีกเพิ่นว่าเพิ่นมาศูนย์ให้นี่
นั่น
บัดนี้ศูนย์เพิ่นก็ว่าระวังหน้า
อืม
สิว่าจังได
ศูนย์ระวังหน้าแปลว่าระวังเอาศูนย์มาใส่ทางหน้าได้เด้อสิว่านี่เนาะ
คิดว่า เพิ่นคันสิเว้าว่าระวังเด้อศูนย์มันสิอยู่ทางหน้า ประมาณนั้น
แต่ว่าบัดนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ภูมิเนี่ยเพิ่นบ่ให้เลขตรงนี่เพิ่นสิให้เป็นปัญหาเพราะว่า ภูมิเพิ่นก็ถือศีลถือหยังคือกันนะ
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเพิ่นสิตีเป็นปัญหาเฮาสิตีแตกบ่อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้มาเป็นโตคือกันเพิ่นก็ได้มาจั่งซั่นคือกันเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง
ครับได้มาจังไดอาจารย์เพิ่นจะมาเว้าสู่ฟังจังซั่น
แม่น ฉะนั้นแล้ว ก็บ่แม่นความผิดของอาจารย์หรอกบ่ได้โทษอาจารย์เด้ออาจารย์เด้อ
เออบ่ว่าหรอกโทษก็โทษโลด อยากโทษก็โทษโลด
ปฏิว่ามานั่งจมเฮ็ดหยังมาโทษกูตัวนี้ปฏิว่าบ่แม่นผมบ่ได้โทษอาจารย์ดอกกำลังสิอธิบาย FC เข้าใจว่า ว่าเพิ่นว่าเลขภูมิเพิ่นให้ถือ
ครับ
เนาะ
คือ อยากจะบอกชัดๆว่าจังซี่อย่า อย่าจับเอาเฉพาะที่พระอาจารย์บอก คือให้ฟัง
ให้ฟังซอยกัน
ให้ฟังซอยกัน ภูมิเพิ่นมาเว้าจังใดเพิ่นให้ปริศนาแบบใดให้ซอยกันตีนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ฮู้เป็นโตดิบ่แม่นว่าเพิ่นฮู้ว่าเลขสิออกหยังแล้วเพิ่นมาเว้าปริศนาบ่แม่นดิ
แม่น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 แต่ว่าข่อยมาพินิจพิจารณาแล้วข่อยว่าเป็นนำเจ้า
เอ้าเป็นหยังไงเป็นนำผมบัดนี้
อาจารย์ว่าสิบอก 93 อยู่ดิ
ฮะ
เจ้านี่คันเว้าเรื่อง 03 เจ้าแง่ไปตั้งแต่ 03 อาจารย์ก็เลยมาหากันดูที่แม่นจังได๋บู
พระอาจารย์เปบ่
พระอาจารย์เปคันว่า 03 นี่จกเงินไว้แล้วจักเขาท่านเปิดหรือบ่ทันเปิดให้ขาย
เออ
ตีก่อนแล้วตี
ตีก่อนแล้ว 03 โอ้ ที่จริงฝันแม่ยิ่งน่ะ นั่นล่ะ FC ทั้งหลายเพิ่นมาจับอันนั้นล่ะที่เพิ่นได้สามตัว
ครับ
ผู้หญิงสามคนมันว่า มาถวายไข่เก้าหน่วย ไข่ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเก้าก็เก้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แม่นบ่
แม่น
แม่ยิ่งก็สาม มาสามคน
ครับ
อันนี้เพิ่นได้นี่นี่ แต่เมื่อคืนนี่เป็นไดอาจารย์
บ่มีหยัง
เมื่อคืนนี่ ไม่สร้างว่าแต่ว่ามีต่องวดต่องวดบ่
นี่แต่ก็สองมื้อแรกนั่นเด้
โอ้ สองมื้อแรกว่างใดบัดนี้
สองมื้อแรกที่เขาผู้หญิงมาหา
ครับผม
ขี่รถเบนซ์สีเหลืองอร่ามมาหา
โอ้ แม่ยิ่งมาหา มาจักคนอาจารย์
มาสอง เอาไข่มาสองหน่วย
ผู้หญิงมาสองคน เดี๋ยวได้ขอย้ำกัน ผู้หญิงมาสองคน เอาไข่มาสองฟอง
มาถวาย
ถวายแล้วไปบัดนี้อาจารย์
ให้แล้ว ให้แล้ว
ขี่รถเบนซ์สีเหลืองอร่ามมาเลย
เออ
เข้าใจแล้วบัดนี้
แล้วก็ขึ้นมาทั้งพี่ละ นั่งเว้ากันทั้งพี่ละ ทั้งกุฏิพี่ละ
ครับ
แล้วก็กับผู้หญิง เพิ่นก็นั่งสอบถามกัน ถามข่าวข่าวกันไปเรื่อย บัดนี้ พอดีกันมันถึงเวลาเขาสิกลับ เขาได้เรียกว่านาฬิกา 16 นาทีแล้วจ้า ขอลาก่อนเด้อ สิลากลับแล้วว่าซั่น
16 นาทีแล้ว ขอลากลับก่อน ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว
เขากลับ
16 นาที
ตัก <laughs> 16 นาทีเขาเบิ่งเวลาเขาว่ามันฮอด 16 นาทีแล้ว บัดนี้พวกฉันก็สิลาแล้วว่าซั่น
ครับผม
ตัว
สิลากลับ สิลากลับ
นั่นล่ะคือจบมื้อนั้น มื้อแรก
บัดนี้มื้อสองหมดอาจารย์
มื้อสองมาอีก ผู้หญิงสองคนน่ะ แต่ว่ารถเบนซ์สองคันบาดมา สีเหลืองคือกัน
รถเบนซ์สองคัน สีเหลืองคือกัน
เขาบอกว่าจะเอา มื้อนั้นลืมบ่ ลืมบอกฟังมัน เขาจะเอารถเบนซ์มาถวายอาจารย์ นะ
ก็เลยได้ขับมาสองคัน
เออ เพราะว่ามื้อที่มานั่งเว้ากันบ่ได้เว้ากันเรื่องอันนี้นะ ลืมเว้านะเขา
ครับ
มื้อต่อมาเขาเลยมาสองคนนั่นน่ะ
ครับ
มาสองคนผู้เก่านั่นน่ะ
แล้วก็เอารถเบนซ์มาสองคันพร้อม
สองคัน แล้วคันมาถวายพระอาจารย์ โอ้สีเหลืองงามแบบเหลืองอร่ามเสียบทองพุ่นนะ
ถวายไปบัดนี้อาจารย์
ถวายเรียบร้อยแล้วจนทะเบียนก็เบิ่งทะเบียนแล้ว
โอ้ต้องเห็นทะเบียนพร้อมเรียบร้อยพุ่นน่ะ
เพราะว่ามื้อแรกบ่มีทะเบียนคันนั้นน่ะ คันที่เขามาถวายทะเบียนมันเป็นสห2540
พี่มองสิเป็นเลข
อิหยังล่ะ
สหพี่แล้ว
จักแล้ว
พี่มองสิเป็นเลขมองเพิ่นบังน่ะ มองนี่มันเป็นเลขเลยเด้
นั่นน่ะ
2540นี่เป็นเลขแล้ว
ครับ
ให้สังเกตว่าภูมิเพิ่นบังสังเกตที่เท่าที่หัวล้านเลื่อนคู่มาหลายงวดมานี่พี่ละสหพี่ละ
สหพี่บ่
มันจะได้จบอยู่นี่
ยังบ่จบอาจารย์
ยังมีอีก
ว่าต่อครับผม
ถัดมาบัดนี้ก็มาอีกเขามาอีกคือคืนที่สามมาสามคืนซ้อนดิ
บ่
แต่ว่ามาจุดพุดบ่บนยาวเลยคืนที่สามเขามาสองคนด้วยกันเขาว่าพระอาจารย์อยากได้หยังอีกบ่ อยากได้หยังบอกเดี๋ยวให้นะที่หามาถวายให้นะ
ครับ ครับ
บัดนี้พระอาจารย์ก็เลยว่าคิดจะได้ออกนะเดี๋ยวมื้อนั้นสิบอกวันที่25สิบอกดอกก็ได้วางสิวันที่25จะมาไหมว่าสิก็ได้วางสินะ
ครับ
นั่นดิ
วันที่ 25
25
สห
วันที่
สหสหพี่เรามองบังอยู่สหสหนี่เขาตีไปสนี่ตีได้จักเลข
โอ้หลาย
ส3ส0ส
4
ส4
ส2
ส2
แม่น
นี่วันนี้หอนี่ตีได้6กับ5เท่านั้น
แม่นครับ
ก็สิวางแต่เดี๋ยวอันนี้นะรอมื้อนั้นนะ
โอ้ถ้าว่าวันที่25โอ้
เพราะว่าเขาสิบอกเขามันว่าได้หยังจังซี่นะก็เลยนัดเขาวันที่25จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ฝากความไว้แล้วล่ะ
มา
อยากได้สามตัว
บ่
ครับ
ฝากความไปในฝันบ่ให้ยังไง
บ่ฝากความพระอาจารย์ไว้มื้อที่เพิ่นมา
โอ้วันฝากความไปในฝันอาจารย์เอ้ามันไปเข้าร่วมกับอาจารย์ตอนไหนไปเข้าร่วมฝันตอนใดจน
มันก็มีซ้ำนี่แหละบัดนี้ก็บ่มีหยัง
ครับ
ซื่อนิ่งอยู่เลยก็รอก็สิรอก็รอแต่มื้อนั้นแหละติ
ครับผม
คันบ่เขาสิมาก่อนคันเขาบ่ฟ้าวเด้อนี่นั่นน่ะ
คันเขาขึ้นมาก่อนเนาะ
อันนี้มันมีสองประเด็น
ครับ
เฮานัดเขาคือวันที่25บ่
ครับ
วันที่25จะมาเด้อพระอาจารย์สิบอกทุกวันช่วงนี้พระอาจารย์ท่านได้คิดหยังท่านได้ออกอยู่เลยบ่ได้หยังว่าซั่นดอก
ครับ
ครับ
ได้บอกที่25แต่ว่าคันนั้นสิมาคือสิมาก่อนประมาณถ้ามาก่อนคือสิมาก่อน2มื้อฮือมื้อที่25เลยนะ
ครับ แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นมาก่อนอยู่ดอก
โอ้ย ไปเอิ้นเขาเอาซะนะ คนมีโชค
เพราะว่าถ้าเพิ่นมาวันที่ 25 นี่ พอดี 25 สิเดินทางไกลครับ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดได้ แล้วจะไปฝันเอาตัว
เปล่าติ
25 ว่าสิไปชลบุรีไหมครับ
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะไปวันที่ 5
เขาเว้นจอดไว้อยู่แล้ว บ่ไปบ่
บ่ยืมบ่ติ
เออ แต่ว่าคือแปลกเลยครับพระอาจารย์
ว่า
ตอนนั้นผมวางแผนว่าผมจะไปชลบุรีวันที่ 5 บาดนี้ก็กำหนดมื้องานเป็นวันที่ 5 บาดนี้ผมวางแผนจะไปวันที่ 5 ผมก็เลยบ่ได้ไป
เออ
บาดนี้ว่าผมวางแผนว่าจะไปวันที่ 25
เออ
พระอาจารย์ก็นัดเขาวันที่ 25
เออ
ตกลงพระอาจารย์แกล้งผมแม่นบ่ หรือจังใดกันแน่
ไผสิไปฮู้จักว่าคนมีโชคสิเดินทางไปไส
เอ๊ะ แปลกๆ อยู่นี่นี่ หรือจังใด
มื้อแลงก็บอกคนมาซั่นตัวซั่น
เอาสิ
บอกหมู่เขาเจ้ามาซะ
คันอยากอีหลีมื้อแลงมานอนเด้อ
ฮะ
มานอนอยู่นี่เด้อ
มื้อแลงน่ะ
เออ คันบ่มาก็คือบ่มา
มื้อแลงติ
เออ คันอยากไปชลบุรีน่ะ
โอ้ย มันก็หนาวโพด
โอ้ย มึงรู้เฮ็ดหยังดี ปานนี้สิมาหนาวอยู่ ผ้าห่ม 15 ผืนพุ้นอยู่นี่
แต่ว่าก็เข้ากันเด้ ฝันของอาจารย์กับ สห 2524 ว่าวันที่ 25 ค่อยมาอันบ่ อยู่ข้างหน้าก็ตรงกันบ่ซั่น
แม่นครับ กับ สห กับ 2540 กับทะเบียนกับ 2540 เนาะ
กับ 25 กับวันที่ 25 ค่อยมา
ครับ
อาจารย์ยังบ่ตีเลขตีเบอร์ใดๆ ดอกเนาะ
บ่ บ่ บ่
ยังบ่ตี รอวันที่ 25 เนาะอาจารย์เนาะ
เออ
แต่ว่าบัดนี้ ขอหัวล้านเลื่อนคู่กันก่อนบัดนี้ ในส่วนตัวเลขนี่คิดว่าสิอยู่ใน สห นี่ล่ะเดี๋ยวนี้
สห ก็มีเท่านั้น
สห นี่ ส นี่ ในส่วน ส นี่ ตีไปได้หลายแบบ ตี 2 ตี 4 ตี 0 ตี 3 ห นี่ได้ 5 ได้ 6 เท่านั้น นี่ละเลขที่วนอยู่นี่เท่านั้น
ครับ อันนี้คือหัวล้านเรือนคู่แม่นบ่
หัวล้านเรือนคู่
ขอตีก่อน
หัวตีก่อน หัวล้านบ่เจ้า
ฮะ
หัวล้านบ่
ผมก็สิอยาก ผมสิบ่ล้านแต่ผมสิอยากฝากจักหน่อย
เออ เอาฝากเบิ่งดู
อย่าลืมว่าฝันที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าฝันที่หนึ่งเนี่ย งวดที่ผ่านมานี่ก็คือฝันที่หนึ่งครับ ฝันต่องวดฝันที่หนึ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะแม่นยำ เพราะฉะนั้นจากความฝันที่พระอาจารย์เล่าสู่ฟังเนี่ย ให้ไปพิจารณาดีๆ พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้ตีดิ ที่ว่าผู้หญิงมาสองคน แล้วก็เอาไข่มาถวายสองฟองน่ะ
ครับ
แล้วก็ 16 นาทีแล้ว ขอลากลับก่อนเนี่ย ก็คือคนมีโชคฝากไว้คือตีให้ก็คือ 402 พระอาจารย์ไม่ได้ตีได้นั่น
เนาะ
ครับคนมีโชคตีเอง
ห่วย เอ๊ะ
นะครับ
บ่ได้แท้มันคนมีโชคบ่ได้นี่
แล้วก็
ลบเขียนใหม่ซะเปียงนี่
<laughs> เอา16นาทีนั่นมากลับเป็น61
โอ้
แต่ว่าอย่าลืมนะครับพอไปได้ทุกอย่าง6กลับคำว่าเพิ่นบอกว่ากลับเนี่ยจะกลับเป็น61บ่หรือจะกลับหัว6กลายเป็น9
91บ่
แม่นนะครับเพราะฉะนั้นให้ซอยกันพิจารณาอันนี้ที่เขียนให้402กับ61นี่คือ ตามที่มุมมองของคนมีโชค
มีเหตุผลมีเหตุผล
เนาะ
มีเหตุผล
นะครับจังไดก็ให้เอาไปคิดพิจารณาดีฝันแรกสำคัญมากๆนะครับเนาะ
ครับผม แต่ผมก็นั่งมานั่งวิเคราะห์เบิ่งคักแล้วล่ะ สาเหตุที่ FC หรือว่าสาเหตุที่เจ้าบ่ถือเลขงวดเบิ่งหนึ่งหรือว่าหลายๆคนก็แล้วแต่ที่เบิ่งคลิปเฮาบ่ถือเลข ผมมาวิเคราะห์ดีแล้วใช้เวลาวิเคราะห์เป็นปีบ่นี้อันนี้
บ่เป็นหยังล่ะ
สาเหตุที่เพิ่นบ่ถือเลขเพิ่นบ่ซื้อตัวมันออก
นั่น
นั่น
มีเหตุผลตัวละเนาะ
มีเหตุผลบ่ เจ้าข่อยมานั่งสังเกตเบิ่งเอ๊ะข่อยก็คือกันเด้
บ่
บ่ซื้อตัวมันออกมันบ่ถือ
คือเดี๋ยวคือนี่คือกับไผ
นะ
คือกับไผ ถืออยู่นี่นี่น่ะนั่งอยู่นำหมู่นี่นะเสี้ยนน้อยก็ถือดิ ผมก็ถือ
บ่
อ้าวคือว่านั่น บุญพารวยไปซื้อ03กันแม่น
โอ้นั่นล่ะที่ผมวิเคราะห์เป็นปีคือกัน
โอ้ยอย่าสิเว้าได้ต่อเฮ้ย
ผมวิเคราะห์
บ่ผมบ่ได้
บ่ได้ยินข่าวนี่
ฮะ
ว่าสิสกัดอาจารย์ไข่กันว่าซั่นเด้ว่าซั่นเด้แม่นอีบ่
บ่แม่นบ่แม่นว่าสิสกัดคันหมู่ได้โตคือสิเป็นหมาแท้
ปากบอกว่าบ่ซื้อบ่ซื้อว่าซั่นเพิ่นไปลอยซื้อ30ไว้โอ้ยบ่แม่นหน่อยเนาะเต็มกระเป๋าเนาะ
ก็เคยได้ยินคนอันบุญพารวยว่าอยู่นี่บ่มักสำนักใดสิจัดสำนักนั้นว่าซั่นเด้
ที่จริงนะความเกิดขึ้นวางจี้คันหมู่ถึก03กูคือสิเป็นหมาผู้เดียวแท้ว่าซั่นดอกว่าดึกคักๆก็ได้ว่าซั่นดอกว่า
จับไว้
อันนี้รอ25
ครับ
แต่ว่าคันคนมีโชคมามื้อแลงนอนมื้อแลง
มื้อแลงบ่
ย่านอยู่
โอเคครับมื้อแลงคนมีโชคถึงมานอนวัด เอามากับมา
เอาตลับเม็ดมานำแน่ล่ะ
มากับมาครับเดี๋ยวสิมานอนวัดก่อนเนาะหาเทื่อเพิ่นมาก่อน
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็สิตั้งกล้องเลยเดี๋ยวสิโทรไปเอิ้น
เพราะเขากันเขาก็เฝ้าอยู่นะเขาบ่อยากอยู่โดนจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นบ่อยาก
จักมาแต่ไสกุบ่อยากอยู่โดนแต่ว่าใส่ชุดอันใส่อันที่มาน่ะใส่ชุดขาวดิ
ครับ
บ่แม่นว่าใส่อันนั่นนี่ใส่ชุดธรรมดาแต่ว่าเสื้อขาวอย่างนี้น่ะบ่แม่นอันซุมมันสิมาบวชชีนะแต่ว่าพวกกางเกงขาวเสื้อขาวจังซี่นะ
ใส่เสื้อผ้าสีขาว ชุดเพิ่นน่ะสีขาว
พราหมณ์
บ่แม่นพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์สิบ่
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น บ่ กางเกงยีนนี่มัน แต่มันเป็นสีขาวจังซี่นะ
โอ้ เป็นใส่ชุดขาว
บัดนี้มีอันเอฟซีถามว่า งามบ่ผู้มาหา
เอ้า คือว่าจังซั่น
เอา เพิ่นถาม
งามบ่
ผู้หญิงมา
ครับ
งามบ่ สองคนที่มาหา
หน้าตาสดสวยสลวยบ่
เห็นบ่นางฟ้า
โอ้
งามบ่อาจารย์ เบิ่งงามบ่
นางฟ้าเลย
นางฟ้า
โอ้ เอฟซีเพิ่นคิดว่าจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์มา
จักเพิ่นก็สิแม่นซั่นล่ะ เพิ่นโทรมาถามอยู่
โอ้ เป็นไปได้ดิ
เพิ่นถามว่า พระอาจารย์นั่น ผู้หญิงที่มาหาน่ะ สวยบ่ ว่าซั่น เพิ่นอยากถามว่าผู้มาหาขี้ร้ายมันสวยนะ
โอ้ ครับผม ครับ
ครับ
อ่ะ เอาซั่นตัว
ก็รอ
วันที่ 25
รอ 25 แต่ว่าที่เว้ากับเขามื้อนั้นเขาก็ส่งว่าฟ้าว เขาก็อยากไปเร็วอยู่นั่นล่ะ แต่ว่านัดเขาเผื่อไว้
ครับ
คือนัดเผื่อคือวันที่ 25 นี่แม่นบ่ เขานัดเผื่อไว้ว่านัดวันที่ 25 คือว่า เขาคิดทันได้คิดทันได้ออกจังซี่นะ
ครับผม
ว่าสิขอหยังน่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ส่งฟ้าว เขาก็ส่งอยากกลับอย่างเดียวจังซี่นะ นั่นน่ะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ว่ามันสิมา เมื่อคืนก็บ่ฝัน
ครับผม
เมื่อคืน ที่จริงถ้ามา ถ้าฝันมันสิฝันตอนๆ ก็จุด หยุดยาวเติบแล้วก็ไปจังอีกเทื่อนึง
ครับ เอา ก็ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเทื่อมีความคืบหน้า บ่ว่าที่บางทีเพิ่นอาจสิมาก่อน คันช่วงฟ้าวๆ อาจสิมาก่อนก็ได้เด้
ครับ
นั่นแหละ จังว่าอันตัวนี้พระอาจารย์ท่านได้ว่าจังใดนั่นนี่
ครับ
อันนี้นะ
ยังบ่ฟันว่าเป็นเลขอาจารย์เนาะ
บ่ รอก่อน รอ เพราะว่าได้นัดเขาแล้วจังซี่นะ
ครับผม
ถ้าเขาว่ามาแล้วว่าเฮาสิขอหยังนี่ มันจังสิฮู้ เท่านั้นน่ะ
ครับผม เอา เอาซั่นเนาะ รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละ ซั่นก็ได้ความชัดเจนแล้ว เกียบมันผมไปซื้อก่อนเนาะนี่ คนมีโชคเฮ็ดเวียกหมู่เนาะ ข้อยเบิ่งแต่คลิปคนมีโชค บ่ได้แท้มันคนมีโชคเป็นผู้ตีเลขไว้ตัวนี่ ว่ามันอาจารย์ตีแล้ว ข้อยเกียบมันข้อยไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ เอา บ่เป็นหยังกัน
บ่ทันได้ว่าจักตัวนะ ตั้งกัน สห มันเป็นทะเบียนรถซื่อๆ
ครับ
อันนี้ความฝันตัวนี้คือว่า ถึงเวลาเขาก็กลับ เวลา 16 นาทีเขาก็กลับ
ครับ
อันนี้ก็เขาไข่มา ผู้หญิงมาสองคน เขาไข่มาสองหน่วยมาถวาย ก็เท่านั้น ครับ ท่านได้เว้าหยังอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าระวัง
ฮะ
คันแม่ญิงนี่มาพร้อมไข่นี่ระวังให้ดีๆ
นั่นบ่
มีความหมายโลดอันนี้
ครับ
เนาะ แต่ว่าสิตีในลักษณะใดให้เอฟซีเพิ่นไปตีเองซะเนาะ
ก่อนอื่น เพราะว่าพิจารณาเอาเองก่อน
แม่นเพราะว่างวดบางหนึ่งเพิ่นก็ถืก
ครับ
บ่แม่นเฮาเป็นผู้บอกนี่ 903 เราไปตี เขาเจ้าตีเอาเองที่ฝัน
แม่นครับ แม่น
เนาะ
ครับ
อ่ะ บัดนี้ก็รบกวนอาจารย์ส่ำนี้ล่ะครับผม
อ้าว
ขอบคุณอาจารย์หลายครับ
ครับ